จ้าพี่น้องมื้อ เช้านี้ยายก็สิมาหา เก็บถั่วเจอกันอีกแล้วจ้า สิมาเก็บถั่วไป ไปผัดกันพี่น้อง เพิ่นกำลังเริ่มติดหลายเลยนี่ดก ถั่วพุ่มเวลาเขาดกเขาดกคักอีหลีพี่น้องดู นี่ยายก็สิเก็บเอา เดี๋ยวสิหันมาทางถั่วฝักยาวก่อน เอา ตาก็หดน้ำไหลแล้ว โอ้ก็เริ่มดกคือกันเด้ ปลูกซ้ำนี่ กินบ่หวาดบ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ซ้ำนี่ ยายก็สิเก็บไปผัด เพิ่นสิบัง เก็บเอา เดี๋ยวเด้อ เก็บเอากัน ค่อยหมุนหมุน เก็บเอาไปผัดพี่น้องซ้ำนี่แหละบ่ต้องให้มันคันตำก็ต้องให้มันอวบกว่านี้จักหน่อย อันนี้ยายจะเอาไปผัด โอ้เต็มมือแล้วนี่ ไปล่ะ โอ้ยผาดขึ้นไป อื้อ อื้อ นี่ มีอีกมีอีก เดี๋ยวอ้อมไปทางพุ่นก่อน ปลูกทั้งถั่วพุ่มทั้งถั่วฝักยาว โอ้ยคันติดนี่นี่ติดแล้วละนี่ กินน้ำบ่ทันแล้วจักหน่อยปลูกซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่ได้ปลูกหลายดอก ปีนี้ปลูกหน่อยก็ปีที่แล้วอยู่ เอาไปผัด พริกแกงก็ได้ ผัดแบบ ใส่หมูใส่ ไข่ก็ได้ มันเฮ็ดได้หลายเมนู ถั่วฝักยาว นี่หน่วยบัก ใหญ่เลย พุ่นดกบ่พี่น้องเอ้ย มันเป็นตะปลูกอยู่เด้อจ้า เก็บออกไปก่อนส่งมันสิดกแล้วมัน เฮาก็เก็บออก มันสิเลี้ยง ลูกมันบ่ทั่วถึง นี่ก็เอาแล้ว หน่วยนี้เขาแก่ แก่ก็ปล่อยเขาเอา เฮาก็เอาเม็ดมันไว้ เอาเม็ดเขาไว้ถ้าปลูกต่อไป ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง กับข้าวเช้ายายก็สิแม่นนี่ล่ะจ้า <laughs> ถั่วฝักยาวกับถั่วพุ่มปนกัน สิเอาไปผัด แบบใส่ไข่ โคนมันน่ะหดใส่หลายๆ คันมันน้ำบ่พอมันลูก ลูกแหลม เป็นหนวดแมว พื้นพื้นมันน่ะบ่ต้องไปสนใจนำใบมันดอก